สบายใจ
อยากหนูเอาเข้าใจ
สบายใจ
เต่าทองจ้า
จะ เอายกขากันหน่อย
ยกขาหน่อย
สบายใจ
โอ้ย
สบายใจเวลาเนี่ยผมตรงนี้ได้นะ
เต่าทองจ้า
เอาตีลังกากันหน่อย
หน่อย อ้าวตีลังกาเป็นไหมครับ
สบายใจ
ไปเลย
สบายใจ
เต่าทองจ้า
เอาสายก้นกันหน่อย ทางนี้เลยซัน เอาข้างๆเร็วๆให้สวยๆสิ
สบายใจ
เต่าทองจ้าสะกดชื่อตัวเองหน่อย
L A D Y B I R D Lady Bird เต่าทอง
ที่เจอ ขอทอง
L A D Y B I R D Lady Bird เต่าทอง